ทำไมอ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นี้อีออมสินมากับกูในแชทคือต่อต่อออมสินทำไมต้องด่าเราด้วยวงเล็บเปิดอวงเล็บปิด
มีหลักฐานไหมล่ะ
เรามี ต่อต่อเปิดแชทปลอม
ฮะจริงหรอออมสินไม่เคยด่าใครก่อนนะ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วไปเล่นแมปอีเวทกัน
ตัดไปในแมปอีเวท
เอาอีแกนี่
ฮ่ากูไม่ช่วยมึงหรอก
เดี๋ยวพี่ช่วยน้องเอง
ขอบคุณครับ
แล้วในแมปนั้นก็ตายกันหมดเลย ขอโทษทุกคนเลยนะคะเพิ่งเป็นมือใหม่
ทุกคนผมขอเชิญเพื่อนมาได้ไหมครับ3 คน
ได้